สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวชมดงชมไพร ชมนกชมไม้ ที่เห็นอยู่ข้างๆนี่คือผักหวานป่าครับ ผักหวานป่าแต่ว่ามันยังไม่ถึงฤดูกาล ที่จะออกใบอ่อนยอดอ่อนต้องรอนู้นละประมาณ เดือนมีนาคม อันนี้ที่เห็นเป็นฝักอยู่ไกลๆเนอะครับอยู่บนยอดเนาะ ฝักมะค่าโมงครับ มะค่าโมงฝักแบนหนา ข้างในจะมี เม็ดหรือว่าเมล็ดสีดำ ทรงรูปไข่เรียงกันอยู่ข้างใน6 เม็ด 7 เม็ด ในเมล็ดก็จะมีจาวแข็งๆกินมันๆ บางคนก็นิยมเอาไปต้มกินครับ ต้มกินเหมือนเม็ดขนุนนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ นู่นต้นเขาอยู่ข้างล่างนะครับต้นมะค่าโมง ฝักเขาจะแบนหนา แต่ว่ายังไม่มีร่วงมาเลยครับได้แต่แตกอ้า พวกนี้ก็จะเป็นอาหารของพวกกระรอกพวกหนูครับหนูท้องขาวแล้วก็กระรอกป่ากระแต แล้วก็สัตว์ป่าบางชนิด เผอิญผมมองเห็นไม้โคดขนาดเล็กอีกต้นหนึ่งครับ เป็นโคดของเสน่ห์นางพิมพ์ครับ นี่ขึ้นอยู่กับโขดหิน ปกติอันนี้ก็จะเป็นไม้ใหญ่ครับ อันนี้เขาขึ้นบนหินก็เลยไม่ใหญ่ แล้วปัจจุบันก็มีคนนำไปทำเป็น บอนไซสายโคด ปลูกไว้ดูหัวดูโคดนะครับ หน้านี้เป็นหน้าแล้งก็ใบก็จะไม่มีครับ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับสำหรับท่านที่ชอบ เกี่ยวกับเรื่องราวของธรรมชาติป่าไม้ต้นไม้ในป่า อันนี้โขดของเขาเนี่ยน่าจะเป็นที่เก็บน้ำ เอาไว้หล่อเลี้ยง ลำต้น ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ